ปลาข้อใหญ่ไปแกงแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะนี่บานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลงท่องอีกแล้วจ้า หาปูหาปลาค่ะพี่น้อง <laughs> หาลูกกินแรงเลยค่ะเนาะ ไปค่ะไปรุ่นน้ำปลาดาจ้า เวลาพี่น้องไปพูนไกลๆคุณ ก็เดี๋ยวนะอยากให้กินนะคะเนาะ แดดย้ำแรงค่ะพี่น้อง ย้ำเสาหนาวๆย้ำแรงแดดแดด พี่น้องหอดมองหาแล้วค่ะ มีปลาบอนอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวปลาดาลงงุ้มแล้วค่ะเนาะ อันนี้ไปกินแรงจ้า น้ำหน่อยๆนะคะพี่น้อง ค่ะ ปลาบอนจ้อมแจมจ้อมแจม ไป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  ทำความสะอาดบ่อก่อน โอ้ จุบจับจุบจับเลย มีปลาด้วย เงินสีเขียวแล้ว โอ้ โอ้ ปลาปลาปลา อุ้ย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  ไหลไหลไหล ปูน ปูน ออกสวดสวดเลยอู้ตะคอตะคอ ตะคอแล้วครับพี่น้อง มามามันนี่มือเป่าจ้า เอา <laughs> อันนี้มือเปล่า กระดาษทิ้งงุ้มปลามือเปล่าจ้า โอ้โหอย่างนี้หูปลาไหลไง หือ <laughs> อุ้ยไปแล้ว ว้าบ่ได้เอาลิงมานำ ไปไปนี่เลยค่ะพี่น้อง อย่างเดียวค่ะ แข็งไปแข็ง โอ้ปลาเข็งปลาตองงามพี่น้อง อุ้ย ปลาคอปลาคอปลาคอ ว้าว ปลาปลาเข็งแต่แมงงามๆ โอ้ยปลาคอใหญ่ นี่ปลาคอปลาคอ <coughs> นะฮะ ไปใส่จะไปใส่ จ้าพี่น้อง เอามางูปลาน้ำปลาดาจ้า อือ แข็งไปแข็ง อือ ฮะ มากินไง เอาปิดปิดปิดไว้ แลนบึมบึมปลาคอใหญ่ค่ะ เนาะจุ่มปลุ่ม นี่อะไร จับมาค่ะเนาะ น้ำมาจับจับ อู้ ตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นั่นได้แกงแล้ว อืมเออเออเอ้ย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  นะ ต่อสาวต่อ เอาเอา อู้แข็งใหญ่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปใส่อีก แข็งจ้า เข็งปลาเข็งไงปลาเข็งไง อุ้ย ไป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  ปลาไหล เออ ดูไหม ใช่หรอ อืม อู้ อือฮึฮึ โอ้ยใหญ่คักเลยพี่น้องเลย โอ้โอ้ย แฟนเขาก็คู่อีกเอ้า อืม อุ้ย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  ว้าย สองมือสองตีน โอ้โอ้ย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 ตัวบังใหญ่เลยพี่น้องตัวบังใหญ่เลย นี่ ใส่ถุงก่อน ฮะตัวนึงใหญ่ใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเวลาที่คุ้มเอาให้ได้ เออ ตาเจ้าของ ปัวได้หลายแล้ว <laughs> มากินแล้วพี่น้อง เออเออ ไม่ใส่ละ จ้า ตาที่สาน้ำออกจักน้อยนะคะน้ำไหล อุ้ย ตกใจหมด โอ้ย ปากคอใหญ่พี่น้องปากคอใหญ่ นี่ล่ะ มันเรียน มันเรียนมาสนอยู่ในนี่ล่ะ เดี๋ยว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  ตาน้ำก่อน มา ต้องเอาให้ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> จับบ่อยู่ ไหนล่ะเป็นอยู่ไสล่ะ โอ้โหโอ้ มันหลุดอยู่นี่จึ๊บ นี่ นี่ก็ เอามาแล้ว เฮ้ ตัวของใหญ่เลยค่ะ มาหน่อยๆประดาเจเลยงบเบี้ยงกับบ่ถือมาพี่น้อง ประดาลืมเบี้ยง อืม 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 วาดเข็งไง อืม ปลาดุก ปลาเข็งไง โอ้ อืม อ๋อ ไปอีก เอาน้ำออกมาที่ไหนพี่น้อง แต่มันเป็นสีข้างมาก นี่ปลาดุก โอ้ย ไปอีกแล้ว ตกมันเลอะเลย ขอจ้า นะ มาออกทงหน้ากับบ่มีกินค่ะพี่น้องซื้อเพิ่นกินหลายกับเปียงเงิน <laughs> ปลาเข็ง อืมถึงหลายค่ะพี่น้อง อืม แล้วปลาดุกหลาย ปลาดุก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  นี่ ปลาดุกค่ะ อือหือ โอ้ เดี๋ยวกลับแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว พี่น้อง พอแล้วพอแล้ว ค่ำแล้วค่ะกลับแล้ว พี่น้องค่ำแล้วค่ะ ตะเวนติดตกดินแล้ว น้องกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เลอะหมด ปลาข้อใหญ่ไปแกงแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะนี่บ้านแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่ เอาไปสรุปอยู่เฮียนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เกลียดขี้ต้ม <laughs> ค่ะพี่น้องงอดบ้านแล้วค่ะ <laughs> ตำหมับหมดนึง นี่ค่ะผลงานประดามันนี้ค่ะพี่น้อง มากินอยู่ค่ะพี่น้อง ปลาตัวโตๆอยู่ อ่าเด็กพ่อใหญ่ๆกินค่ะพี่น้อง บุคานหาก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้เป็นโลเลยเพิ่น เอ้ยผู้ใหญ่บ้านนี่หยังดอก
อะไรอะไร
ไปเอาปลาขอนมา หาได้กินแรงพี่น้องกินแรง
เอาปลาคอนไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยปลาโตปลาคอน
<laughs> ปลาขอนตัวซ้ำพี่ละ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ โอ้ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าดาบ้านทุ่งเด้อจ้า ออกไปหาอยู่หากินหายาค่ะพี่น้อง ลงทงก็อึดอยากอึดกินค่ากันขยันหาเนาะค่ะเนาะ หากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนานี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า